กับตากิมอีกแล้ว มาอีกอย่างนะนี่พ่อใหญ่เกม
หาคนปูแถวนี้
ครับนี่ก็คือเราจะมาปลูกสลัดไดนะครับ คอนโดนางฟ้ายักษ์สลัดไดอายุ10ปี10กว่าปีได้ครับ ความสูงนี่ไม่ต่ำกว่า4เมตรนะครับ นี่ครับดูครับ วันนี้เราจะมาขึ้นอยู่ที่ยอดภูเขาของสวนสมบูรณ์ทรัพย์บุรีรัมย์ยอดภูเขาคือโพ้นพ่อใหญ่กิม <laughs> อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพุทธิสงฆ์นะครับ ตอนนี้เราจะทำป่ากระบองเพชรได้มานะครับ ตรงนี้ก็ดูครับถือว่า
ซื้อมาเท่าไหร่ครับต้นเนี้ย
เอาความสูง
ซื้อมาเท่าไหร่12,000ครับ 12,000นะครับ
นี่คือไม่ต้องบอกราคากันนะครับ นี่ครับจากวิธีการปลูกสลัดไดคอนโดนางฟ้ายักษ์ ก็นี่ครับก็จะเอาลงหลุมแล้วครับ ตอนนี้ ดูบรรยากาศในสวนสมบูรณ์ทรัพย์ก็เริ่มจะหาไม้ใหญ่มาลงแล้วนะครับ ช่วงนี้
ต้นละ12,000นะครับ
ครับนี่ครับ นี่ครับกำลังจะแกะกล่องครับนี่ครับได้มาครับนี่ใหม่ๆเลย <laughs> ไปเกี่ยมพนามาดิโอ้นี่ครับ เป็นทุกอย่างครับ ทั้งปลูกต้นไม้ทั้งช่างครับ นี่พ่อใหญ่กิมครับพ่อใหญ่กิมพาทำนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับตากิมก็เป็นคนที่เอาปลูกครับนี่ใครๆก็ปลูกได้ครับแกไม่เคยปลูกสักทีนะปลูกครั้งแรกจะรอดหรือเปล่ายังไงก็ปลูกเกิดนะครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับ สูงมากเลยนะครับอย่างสูงครับอย่างใหญ่ครับ เปิดเบิ้งหน่อยพ่อใหญ่เกี้ยมเปิดล้างเบิ้งน่าไงล่ะ นี่ครับประมาณนี้ครับโอ้โห ประมาณ6เมตรได้ไหมเนี่ยครับ6เมตรนะครับ3เมตร6เมตร นี่ครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับปลูกสลัดไดนะครับปลูกสลัดไดคอนโดนางฟ้ายักษ์ไม้ท้องถิ่นนะครับเกิดมาก็เห็นแล้วครับเขาโคกกับปลาก็เห็นแล้วครับ ตอนนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วเด้อครับใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ค่อยน่าจะเห็นเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ครับนี่ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับนี่ครับ ครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะถ่ายให้ดูนะครับ เรื่องกระบองเพชรกลางแจ้ง ครับ สวัสดีครับ